รถม้านะ เที่ยวรอบเมืองลัคเนานะครับทุกคน แล้วพื้นเขาเนี่ยเป็นแบบ ปูอิฐนะ เป็นเหมือนตัวหนอนนะครับ เขาพามาดูการทำเสื้อผ้า ถักมืออย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ เป็นงาน handmade นะครับ อันนี้ตึกเขาโบราณมากเลยครับเนี่ย อายุหลายร้อยปีนะ นามัสเต สวัสดียามสายๆนะครับ กับเมืองลัคเนาประเทศอินเดียนะครับทุกคน ตอนนี้ครับเรากำลังรอ Uber นะ ที่กำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่เมืองเก่าลูมิดาบาซาหรือประตูเชอร์กิสนะครับ ซึ่งเป็นประตูเมืองเก่าของเมืองลัคเนานะทุกคน รถ Uber เรามาแล้วนะ นามัสเต ครับวันนี้แคทก็แต่งตัวเป็นสาวชาวอินเดียนะครับ เพื่อจะมาถ่ายรูปสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของเมืองลัคเนานะ
วันนี้ก็แต่งตัวเป็นสาวชาวอินเดียนะคะ เพื่อที่จะแบบ เนี่ยกลมกลืนกับชาวอินเดียไปนะเขาว่าเมืองนี้นะ ใครที่ชอบถ่ายรูปชอบเซลฟี่เนี่ยห้ามพลาดเลยนะ ต้องมาเมืองนี้นะคะ เพราะว่าสถานที่ประวัติศาสตร์ของเขาอ่ะ มีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นมากเลยนะคะ เมืองลัคเนานะคะ เขาบอกว่าเป็นเมืองหลวงเก่าของรัฐอุตตรประเทศนะ ประชากรที่อยู่ที่เนี่ยของเมืองลัคเนามีตั้ง 2.7 ล้านคนเลยนะคะ ซึ่งประชากรค่อนข้างหนาแน่นมากๆเลยนะ วันนี้เราก็จะไปที่รูมิดาวาซาหรือประตูเตอร์กิสนะ ตรงนี้เป็นประตูเมืองขนาดใหญ่นะ ซึ่งเป็นซุ้มโค้งที่ประดับด้วยลวดลาย ตามศิลปะของชาวอินเดียนะ เดี๋ยว จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ เมืองนี้ก็ถือว่าโดดเด่นเรื่องงานสถาปัตยกรรม มากๆเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็กำลังถึงแล้วนะคะ ข้างหน้าเราเนี่ย คือประตูเตอร์กิสนะ หรือที่เรียกว่ารูมิดาวาซานะคะ
ครับค่า Uber เช้านี้นะครับ เดินทางมาถึงประตูเตอร์กิสนี้ ราคา 80 รูปีเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงหน้าประตูเตอร์คิสนะทุกคน แต่ว่า ตอนนี้ประตูเขาอ่ะกำลังซ่อมแซมอยู่นะ เหมือนว่ายังซ่อมแซมไม่เสร็จนะครับ หน้าประตูเมืองนะครับ ก็จะมีรถม้านะครับ มาประจำ บริการนักท่องเที่ยวอยู่ข้างหน้านะครับ ประตูเมืองเขาเก่ามากๆเลยนะ นี่คือประตูเตอร์คิสนะทุกคน หรือว่าที่นี่เรียกอีกชื่อหนึ่งคือลูมิดาวาซานะครับ ถ้าตอนที่เขายังไม่ซ่อมแซมนะ รถก็จะสามารถวิ่งผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ เสียดายมาก <laughs> เรามาในช่วงที่เขากำลัง ปรับปรุงซ่อมแซมมันอยู่นะ พิพิธภัณฑ์แห่งประวัติศาสตร์ของเขาอยู่ใกล้ๆกับประตูเตอร์กิสนะ ถ่ายได้แค่รูปภาพนะ เดี๋ยวผมจะ insert เป็นรูปภาพแล้วก็อธิบายไปใน
ปรับปรุงซ่อมแซมอยู่นะ
คลิปวิดีโอก็แล้วกันนะครับ
บารา อิมัมบารา ศาสนสถานของชาวมุสลิม
นะ ก็ปรับปรุงซ่อมแซมมันอยู่นะ
ที่ถือเป็นมัสยิดที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของอินเดีย
อธิบายไปใน
สร้างช่วงศตวรรษที่ 18 หรือราวๆ 230 กว่าปีมาแล้ว
คลิปวิดีโอก็แล้วกันนะครับ
ตั้งแต่ประตูทางเข้าผ่านเข้ามาเจอสวนสวย
นะ ก็
แนะนำว่าให้มากันตั้งแต่เช้า
อธิบายไปใน
เพราะคนยังไม่มาเยอะมาก
คลิปวิดีโอก็แล้วกันนะครับ
ทำให้หามุมถ่ายรูป หาที่นั่งทอดเวลาชมความงามได้
แต่ประตูทางเข้า
สบายๆ
เดี๋ยวเรามาขึ้นรถม้านะ เที่ยวรอบเมืองลัคเนานะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะมีรถม้านะ ให้เรา ได้เช่านั่งนะครับทุกคน ตรงนี้ก็มีอยู่ หลายคันเลยนะครับ
เราต้องนั่งหลังนี่เปล่า เธอมานั่งหน้านี่มาเดี๋ยวฉันนั่งหลัง
ฉันนั่งหลังก็ได้อ่ะไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่งั้นฉันต้องนั่งกับเขา
เป็นครั้งแรกเหมือนกันครับที่เราได้มานั่งรถม้าในอินเดียนะครับ
मैम आप उधर बैठो, आप इधर को फेस, मैम की तरफ फेस करिए आप।
อ่ะ
เขาให้ balance กัน
โอเคเนี่ย
ठीक, ओके। अब मैं आपको
ตอนนั่งรถม้าเนี่ยเขาบอกว่าให้เราต้องนั่ง balance กันนะ คนหนึ่งนั่งข้างหน้านะครับ อีกคนหนึ่งต้องนั่งข้างหลัง แล้วก็จะมีคนขับนั่งอีกข้างหน้านะ
आप लोग हमें समझ सकते हैं कोई जना मेरी बातों को समझ सकते हैं मेरी लोग?
Not understand.
आप
ก็ไม่ใช่
नहीं समझ सकते।
चलो चलो
โอ้โห นั่งรถม้าในอินเดียนะครับ แล้วพื้นเขาเนี่ยเป็นแบบ ปูอิฐนะ เป็นเหมือนตัวหนอนนะครับ
सामने एक रूमी दरवाजा।
วันนี้เรามาแบบคลาสสิกมากๆนะเพื่อนๆ นั่งรถม้าเที่ยว
จริงๆเธอน่าจะนั่งตรงนี้ว่ะ
ไม่เป็นไร แบบประตูเตอร์กีสนี่เป็นแบบไฮไลท์ของเมืองลัคเนาเลยนะครับ
Hello sir, यहाँ की पहली इमारत, ये शहर को डेवलप होने में, जब ये डेवलप हुआ तो ये पहली ऐतिहासिक इमारत, इसके बाद सारी इमारतें।
เราก็ฟังไม่ออกนะใครฟังออกช่วยคอมเมนต์ด้วยนะตอนนี้สื่อสารไม่เข้าใจกันนะคะ
जी
เขาพาไปไหนก็ไปนะ
यस।
ว่าวแล้วก็ไป
अब हम आपको दिखाने, यहाँ की फेमस चीज़ दिखाने ले चल रहे हैं भैया जी, हम आपको यहाँ की फेमस चीज़ दिखाने ले चल रहे हैं। ये सूट की कढ़ाई बुनाई, यहाँ की फेमस चीज़।
อันนี้เขาพูดภาษาอินเดียอย่างเดียวเลยเพื่อนๆ <laughs> เราก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจแล้ว
कुछ हमको आपकी बात, हमको अब हमको कुछ पढ़ना पड़ेगा सर शहर में। अगर हमें टूरिस्ट को गाइड करना है तो मुझे हर शहर की भाषा को समझना पड़ेगा। लड़कियां लोग जो हैंडीकैप करती हैं, हैंडीकैप चिकनकारी, वो दिखाने लिए चल रहे हैं हम। ये सूट
โอเค
साड़ी
ฟังออกคำเดียวนะ chicken curry
chicken
แกงไก่
चलिए कुछ तो मेरी बात आपके समझ में आई।
Chicken masala
बदतमीजी कर।
ระหว่างทางครับเราก็จะเห็นบรรยากาศนะครับ ผู้คนที่เขาออกมาประกอบอาชีพในเมืองลัคเนานะ ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดขายแพะครับ แพะเยอะเลยครับ เพื่อนๆ เหมือนกับเขาเป็นพื้นที่เขาขายแพะกันนะ ครับ มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ครับ
มีโอกาสได้มาเมืองลัคเนานะ ก็ได้เห็นบรรยากาศชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอินเดียที่นี่นะคะ ก็จะมีการเดินทางด้วย รถยนต์นะ รถ มอเตอร์สามล้อ แล้วก็ นักท่องเที่ยวก็สามารถเดินทางแบบ นั่งชมเมืองโดยการนั่งรถม้าได้นะ ถ้าใครแบบ อยากเปลี่ยนบรรยากาศ อยากเปลี่ยน feel นะก็นั่งได้ เป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวของชาวอินเดียไปนะคะ เพราะว่าเมืองนี้เขาจะเลี้ยงม้านะ เมืองนี้เขาค่อนข้างเลี้ยงม้าเยอะนะคะ ก็เป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวเขาไปค่ะ เมืองนี้เป็นเมืองมุสลิมกับฮินดูที่อาศัยอยู่ร่วมกันนะคะ พวกสถาปัตยกรรมนะก็จะเป็นแบบสองวัฒนธรรมภาษารวมกันนะ ซึ่งออกมาแบบ Amazing มากเลยค่ะ มันจะแปลกแล้วก็จะไม่เหมือนเมืองอื่นๆนะ ใครมาก็ถ้าอยากเข้าชมก็มีค่าเข้านะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ให้เราถ่ายวิดีโอนะ ส่วนใหญ่ก็ใช้แค่โทรศัพท์ถ่ายภาพได้นะ ประมาณนี้
อันนี้เขาจะพาเราไปไหนเนี่ย <laughs> มาแบบงงๆ
พาเรามาโผล่ป่ะเนี่ย
हट।
ม้าเหมือนไม่อยากวิ่ง
आइए मैम, घूम के आइए, आइए घूमने का ये भी प्लेस
อ๋อ
लखनऊ का काम देख के आइए।
ฮะ
आप शूट करिएगा, शूट करिएगा, आपको शूट के लिए बहुत कुछ अंदर मिलेगा।
เขาเหมือนว่าเขาพามา ร้านขาย ชุดอินเดียอะไรสักอย่างครับ เรามาแบบงงๆนะเพราะว่าเขาพูดสื่อสารภาษาอินเดียอย่างเดียวนะทุกคน จริงๆเราอยากจะมานั่งรถม้าชมเมืองนะ <laughs> แต่เขาพาเหมือนว่า พามาร้านขายเสื้อผ้าอะไรสักอย่างครับ
อืม
อ๋อเขาพามาดูการทำเสื้อผ้า
แฮนด์วอ
ครับ
อ๋อปักผ้า ปักลายที่ผ้า
นะครับ ปักลายที่ผ้าแบบนี้แบบ handmade นะเพื่อนๆนี่นะครับคนขับรถม้าก็พาเรามา ชมนะครับ
เขานั่งปักมือเลยนะ
นี่ครับถักมืออย่างนี้เลยนะเพื่อนๆ เป็นงาน handmade นะครับ
อ๋อนี่สัก handmade เป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยนะร้านนี้
อันนี้น่าจะปักเครื่อง นี่นะครับอันนี้เป็นงาน ปักเสื้อด้วยมือนะครับเป็นงาน handmade นะงานฝีมือของชาวอินเดียนะครับ เหมือนว่าอันนี้เป็นแบบที่เขาเอามา ประทับลาย ลงในเนื้อผ้าก่อน ครับแล้วเขาก็จะปักขึ้นรูปตาม
อ๋อ
ลวดลายนี้นะตามพิมพ์นะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นพิมพ์ของเขานะ นี่ปักเสร็จแล้วเขาก็ นำมาขาย แบบนี้นะครับ เหมือนที่นี่เป็น โรงงานเย็บผ้าด้วยอะเพื่อนๆ เหมือนเขาพามาดูผ้าครับถ้าเราถูกใจเราก็สามารถซื้อได้นะเพื่อนๆ
ซื้อผ้า How much?
850.
850
This is cotton, no iron, no starch, no mental. This is malmal cotton. Sample song song dikhao.
เป็นผ้า cotton นะ
This is pure cotton.
เป็นผ้า cotton
เขาบอกว่าเป็นผ้า cotton ท
This is resham work.
ี่พับแล้วไม่ยับครับ
เดี๋ยวอยู่ข้าง นอก
This is resham dhaga.
ครับที่พับแล้วไม่ยับนะทุกคน แล้วเขาก็เนี่ยครับเหมือนว่าลวดลายที่เราไปดูมาเมื่อกี้นะประทับลายก่อนแล้วก็ปักตามแบบครับที่เขาประทับนะ
This is must chicken curry like this is handicraft.
มีแบบ หลายลายนะเพื่อนๆ
This any other color? This one.
เขาบอกว่าตัว
ขนาด
ละ
1, 2, 3.
850 รูปีนะครับ
Color चाहोगे Mirinda वाले?
ถ้าตีเป็นเงินไทยคิดง่ายๆเลยคือหาร2
ลายนี้นะ
You the color.
ครับเขาก็จะ
3XL ฮะ
3XL okay मिल जाए।
มีหลายไซส์ครับ หลายไซส์หลายสีหลาย ลาย
This is full chikan work. This is small working. This is small work. Like that, this is Resham Dhaga.
ครับแต่ละลายก็จะเป็น มีความหมายต่อ ชาวอินเดียครับที่เขาอธิบายมานะ
This
มี
is white and pay white like that. This sang sang top dikha.
ลายเขาแบบ ก็สวยนะครับ
This is linen. This is linen cotton.
3XL ฮะ
Yeah. This is no transparent. This is pure linen cotton.
เขาน่าจะไม่เข้าใจที่เราถาม
ถ้าเป็น ผ้าที่มีลวดลายจัด
इसका 3XL दिखा, 3XL.
เยอะๆนะครับแล้วก็มีสีจัดๆเนี่ยตัวละ 1,700
3XL 46.
รูปีนะครับ
อืม
เหมือนคล้ายๆกับ
ราคา
This like that. This is 46.
โรงงานเขาเลย
This size yeah
इतना
ไหน
อ๋อมัน cannot my mom cannot วัดอก
ไซส์ใหญ่ ไม่มี
size
แล้วนะแม่แคทอะอกประมาณ56นะ เพราะว่า
इसमें
เสื้อแขกอะ เวลาเราใส่อะ
बुद्ध है भी होगा और इससे बड़ा भी होगा, बुद्ध है।
มันจะมีความรั้งที่
हाँ, बुद्ध।
จักแร้ ถ้าเราซื้อตัวเล็กไปเงี้ยเขาก็จะ
Yeah,
ใส่ไม่ได้
this is big size. This is pure cotton.
เขาบอกว่าเป็นผ้า
ค่อนข้างบางนะ
cotton นะแต่ว่า ผ้าเขาบางมากเลยนะ
ต้องใส่ซับในอีกทีนึง แขกอะเขาจะมีชุดสำหรับใส่ซับในอีกทีนึงนะคะเป็นแบบ
This is pure cotton.
แขนกุด
This is 50. This
ถ้าทรงเนี้ยแม่แคทใส่ไม่ได้นะเพราะว่า เขาใส่ได้นะความกว้างอกได้แต่ว่าความยาวนี่น่าจะต้องไปตัดทิ้งแล้วเราเสียดายลายอะ เสียดายลายที่เขาปักข้างล่างอะแม่แคทเป็นคนตัวเล็กนะ สูงไม่ถึง150เซนติเมตรนะเพราะถ้าใส่ปุ๊บน่าจะลากดินเลย
<laughs>
This is linen.
เป็นเสื้อผู้ชายก็มีนะครับทุกคน นี่นะก็มีหลายไซส์เหมือนกันที่นี่เป็นโรงงานเลยก็ว่าได้เขามีทุกแบบทุกลายมากนะ ทุกไซส์มีหมดเลยนะครับ
Any other color?
เราแบบไม่ได้ตั้งใจจะ มานะมาแบบงงๆเหมือนกัน
You your man
เราก็ งง
I have this is your.
โอเค thank you so much
This is after discount. This is 1500.
เขาลดราคาให้ด้วยนะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเราก็ยังไม่ถูกใจเนาะ โอเคเอาเป็นว่าถ้าใครถูกใจก็ลองมานะเดี๋ยวเราถ่ายรูปป้ายหน้าร้านไว้ให้ใช่ไหม
หรือว่ามากับรถม้าเขามาส่ง
เดี๋ยว แต่ถ้ามานั่งตรงจุดรถม้าเนี่ยเขาวนมาส่งแน่จุดเนี้ยเป็นเหมือนเป็นจุดที่แบบ ต้องพามาเที่ยวพามาช็อปนะคะเพราะว่าเหมือนเป็นโรงงาน handmade นะทำสำหรับ handmade อย่างเดียวนะ ใครสนใจก็ลองมาได้ค่ะ
This 1200.
เหลือ1,200แล้วนะจาก2,000กว่าเหลือ1,200แล้วนะ
ดั้มราคาใหญ่เลยนะ
This is big size.
โอเค thank you bye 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 น่า ถ้าใครอยากได้จริงๆนะสามารถต่อได้ เยอะมากๆเลยนะเพราะว่าตรงเนี้ยคือเหมือนเขาเป็นโรงงาน เย็บผ้าปักผ้านะครับทุกคนเราไม่ได้ตั้งใจมานะคือมาแบบงงมากๆแล้วคนอินเดียที่เขาขับรถม้าเนี่ยเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้นะ เขาก็พามาตามที่เป็นคล้ายๆกับแพ็กเกจทัวร์เขานะครับ ครับ เขาก็ให้ม้ากินน้ำเพื่อหายเหนื่อยนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อครับทุกคนจริงๆเรานั่งรถม้าอย่างนี้ก็สงสารม้าเหมือนกันครับเมืองลัคเนาเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ ของรถม้าด้วยนะให้มองแบบเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของชาวอินเดียก็แล้วกันนะครับ ครับตอนนี้ก็กลับมาสู่เส้นทางสถานที่แห่งประวัติศาสตร์ของเมืองลัคเนาครับ โอ้โหนู่นหอนู่นยังสวยเลยอ่ะ นู่นน่ะ หอนาฬิกาก็ยังสวยครับ โอ้ถนนเส้นนี้สวยมาก นี่นะมีเสาไฟแบบโบราณด้วยนะ เขาตกแต่งได้อย่างเข้ากับเมืองเขาเลยนะครับ โอ้นี่ครับหอนาฬิกานะ ยังสวยเลยครับ เหมือนไม่ใช่เมืองอินเดีย โอ้โห นะครับมาถึงจุดจอดอีกจุดหนึ่งนะครับ เขาก็พามาดู เป็นสถานที่โบราณแห่งหนึ่งนะครับ บ่อน้ำโบราณนะ อันนี้ตึกเขาโบราณมากเลยครับเนี่ย มองจากสายตาแล้วแบบ อายุหลายร้อยปีนะ ก็ดูนี่ครับ หอนาฬิกาโอ้โห ตรงนี้ก็สวยครับ เดี๋ยวขอเก็บบรรยากาศถ่ายรูปก่อนนะครับทุกคน ก็ดูนี่ครับ
ที่นี่คือ Picture Gallery อาคารอิฐแดงที่สร้างมานานถึง 185 ปี ซึ่งถือว่าเป็นแกลเลอรี่ที่เก่าที่สุดในลัคเนา เดิมใช้เป็นบ้านพักฤดูร้อนของราชวงศ์ลัคเนา ฮุนไซนาบัดคล็อกทาวเวอร์ลัคเนา หอนาฬิกาเก่าแก่อายุกว่า
ถือว่าเป็นแกลเลอรี่ที่
142 ปี กับความสูง 67 เมตร ที่ขึ้นชื่อว่าสูงที่สุดในอินเดีย เชื่อว่าถอดแบบมาจากหอนาฬิกาบิ๊กเบนที่อังกฤษ
ทาวเวอร์ลัคเนา
เฟโรโฟเท อีกแลนด์มาร์คทางประวัติศาสตร์ที่ผู้คนมองข้าม
ถือว่าเป็นแกลเลอรี่ที่
ซุ้มประตูสีขาว 3 ช่อง
ในอินเดีย
เป็นประตูที่มีความหนาหลายชั้น
เชื่อว่าถอดแบบ
ด้านบนมีงานปูนปั้น งานแกะสลักที่นูนเว้า ด้วยฝีมืออันแสนประณีต สร้างมิติแสงเงาให้น่ามอง
สามช่อง เป็นประตูที่มีความหนา
ปัจจุบัน ประตูนี้ก็ยังคงใช้เป็นที่สัญจรของผู้คน
งานแกะสลัก
จบแล้วนะครับคลิปรถม้า ในเมืองลัคเนานะครับ เขาวิ่งไปเนี่ยประมาณ 3 ชั่วโมงนะทุกคน ส่วนมากครับนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเนี่ยนิยมขึ้นมากเลยนะ เมื่อกี้วิ่งผ่านไปได้มีอยู่หลายคันเลยครับรถม้า ครับผู้คนเขาก็นิยม ขึ้นรถม้าไปเที่ยวกันนะเพื่อนๆครับเมื่อกี้เราขึ้นรถม้าคันนี้นะครับไปเที่ยวในบริเวณเมืองเก่าเมืองลัคเนานะครับ แต่อาจจะไม่ cover ทั้งเมืองนะครับเพราะว่าเวลาเราน้อยนะครับเวลาที่เราจะอยู่ในเมืองลัคเนาเนี่ยแค่1 วันเท่านั้นนะครับแล้วพรุ่งนี้เช้านะครับเราจะต้องขึ้นเครื่องบินนะครับบินต่อไปอีกเมืองหนึ่งนะฮะ ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศในเมืองลัคเนาครับที่ผมกับแคทเนี่ยพยายามหามาให้ทุกคนได้ชมนะครับ
ค่ะราคานั่งรถม้าเหมารอบเมืองนะ ก็อยู่ที่100รูปีนะคะ ก็สรุป recap นะนั่งรถม้าเป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวที่เมืองอินเดียนะ เมืองลัคเนาแห่งนี้นะคะ แล้วก็ผู้คนที่นี่น่ารักมากเลยนะ ใจดีด้วยแล้วก็ ไม่ค่อยโกงราคานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะไปไหนกันต่อเดี๋ยวรอติดตามดูนะคะ